สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือรายการ GeoCast Game นะครับ นี่เราก็มาเล่น Terraria เกมเดิมนะครับ part 2ผมก็ไปเล่นนอกฉากมามั่งแล้วนี่นะครับคือโรงแรมนี่คือ กระต่ายเลี้ยงไว้2ตัวโอเควันนี้จะไปสร้างบ้านของตัวเองอยู่นะครับ ไงลูกพอดี จู้ ศาลาอุ้ยคือแมจิก โอเค ตรงนี้ดีกว่าเนาะบ้านเราที่เรียบดีใช้ได้ใช้ได้ part หน้าอาจจะลงเหมืองนะ part นี้เอาแค่บ้านให้เสร็จก่อน เพราะว่า ครั้งที่แล้วอัดไว้มันนานมัน ว่าจะลง YouTube ได้มันช้ามาก ผมก็เลยเอาแค่ไม่กี่นาทีพอ เอาอันนี้เอาแค่บ้านให้เสร็จก่อน เจ้าบ้านมันลุกเลยละกันนะมันจะได้ไวๆดี Copper Axe จะมืดแล้วนี่หว่า โอเค มาเริ่มกันเลย ประตูเลยได้ไหมเนี่ย เอาไม่ได้นะครับ อย่าเข้ามานะเว้ยสลาม เฮ้ยเฮ้ย บ้านพี่นะไอ้น้อง ไอ้ห่า ไม่น่าทำบ้านสูงเขาบอกว่าคือนั่นนี่แหละคือนั่นแหละที่มีว่ามีซอมบี้มาเยอะผมเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ ของพี่คนไหนที่เขาเล่น อันนี้ Terraria ไว้อะแล้วเขามีคนมาแนะนำบอกว่า ให้วางประตูสูงขึ้น1บล็อก ว่ามีคืนหนึ่งมันจะมีซอมบี้ออกมาเยอะ ครับ อ๋อรู้แล้วลืมอะไร ลืมวางบล็อกข้างล่างเย็ดเค ทุบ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  โอเค จึ๊บ ได้แล้ว ต้องตัวข้ามมาก่อน โอเค สูงขึ้น บอกตรงไหนวะเนี่ย ลักษณะประมาณนี้มั้ง นี่แหละ โอเค อีกหนึ่งบ้าน อิสลามเอ้ยโอ้เข้ามาทำไมเข้ามาทำไม อย่านะเว้ย มึงมาตุ๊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 กับกูไหม นี่ลักษณะล่างๆของบ้านใช้ได้ ไม่เอา สลามมึงเข้ามาเลยมา ไม่ไหวละ เข้ามาเข้ามาโดดมาโดดมาดิ โดดมาโดดมาไม่ไหวแล้วนะ นี่แหละ นี่ใช้ได้ใช้ได้ นี่ ดึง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  เอ้ยลูกตาอย่าพึ่ง มึงไม่ได้แอมกูหรอกเว้ยมึงเชื่อกูดิ เอ้ยบอกแล้วไอ้น้อง ยาก กูมาหมดเลยทีนี้ สวนสาธารณะมั้งไอ้ห่า เอ้ย หมดแล้วอะไรวะ เอาแม่งเยอะเลย ชิบ อ๋อมึงขู่ใคร ยังหมดอะโอ้โห โอเค อะไรนักหนาวะจะไฟใช่ไหมจะตกลงเนี่ย ไม่เอาไม่เอามันไม่สวย เออ จึ๊บ ตอนนี้เรายังออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับแม่งเยอะไอ้พวกเนี้ย สลามเหรอก็เข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเปล่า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 สลามสลามอ่ะไอสัตว์นี่ กูส้นตีนแล้วมึงอ่ะ จะไฟใช่ไหมตกลงอ่ะ ก็เข้ามาก็เข้ามามาสิเข้ามาเลย ทิมเบ้าตาแตกเลยไอสัตว์เนี่ยอยากตาแตกใช่ไหม เออเออเข้ามาจิเข้ามาจิ มาสิ มาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกสิ เอา เออเออ เออ มาอีกสิมาอีกสิ โดนด้วยเว้ย เสียเวลาเนี่ยพวกมึงก็รีบเข้ามารีบเข้ามาดิ ชักจะไม่ไหวนะเว้ย ไอ้ซอมบี้หัวโล้นไอ้เหี้ย มึงอย่านะเว้ย อ้าว ไซโค ไซโคลงมา อ้าวผู้ อ้าวไอ้ โอ้ บอกตายที่ไหนลอยได้ปะไอสัตว์เอ้ย จะไฟใช่ไหมก็เข้ามาก็เข้ามาเลย ก็เข้ามา ก็เข้ามาโอ๊ย ชิมิงโอ้ชนเจ็บว่ะ เข้ามาในบ้านพี่เลยก็ได้นะน้อง พี่จักจะไม่ไหวแล้ว นะน้องน้องหนูหนูนะ อย่ามาเก่งกับพี่นะพี่ไม่ชอบ โอเค จึ๊บ โอเคประตูบ้านหลักตัวนี้จะทำเป็นกระจกนะ ไอสัตว์ยังไม่ไปอีก เมื่อไม่ไป มาเข้ามาเลยเข้ามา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 สวิงสวิงสวิงเฮ้ยพอก่อนพอก่อน เข้ามาเหรอเข้ามาสิเข้ามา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  เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอเคตายหาแล้วนะครับ สู่ความว่างๆ มาแย่ไอ้เบ้าตา สัตว์ไม่หลับไม่นอนเนี่ย เฮ้ย โอ้กดผิด โอเค สงสัยมันจะอยู่ไม่ได้แล้วครับถ้าเราไม่ขับสโนไฟ ก็เข้ามา อ้าว ไอ้ชิบหายแล้วครับผิด โอ้ตายแล้ว ไอ้ชิบหาย โอ้โห อ้าว ธนูไฟครับไม่ได้อะทำไม มาเลย ไอ้ห่ามชะงัก ชะงักทำไมชะงักทำไม ชะงักทำไมชะงัก ทำไมช้าทำไมมาเลยให้ศอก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  โอ้โหมาไหมโอ้ไอสัตว์ไอสัตว์ ไอสัตว์ไอ้เจ๊ ร้อยดีเลยครับ โอเคเราจะเริ่มก่อน ไอชิบ ไอชิบไอชิบ ไอชิบไอชิบไอชิบ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บ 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 ปั๊บโอเค โอ้โหบ้านไม่สวยเลยอะมีพวกมึงนั่นแหละไอ้ห่ามากวนบ้านกู โอเค นั่งมองเฉยเห็นจะกู ให้กูบ้า โอเค ชื่อ ก่อนอื่นมาก่อนเลยครับ มึงจะได้มึงด่าใช่ไหมตกลงเนี่ยเย่เย่ กลับบ้านเลยนี่ก็จะเช้าแล้วนะครับ หลังจากสู้กันมาตั้งนานแล้ว นี่บ้านเรา เดี๋ยว คาดเดาว่าน่าจะมีการ เล่นนอกฉากอยู่มั่งตกแต่งบ้านนะครับ เพราะว่าเล่นในฉากนี้นานแน่นอน จิ๊บจิ๊บ ชึบชึบ โอเคบ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้จุ๊บ ไฟทั้ง9ดวง อ้าวแม่งไม่ตรงเอ้ยตรงเหรอวะ ตรงนี่หว่า ต้องไปตัดไม้แล้วล่ะไอเนี้ยมันอยู่ไม่ได้เอ้ยแล้วไม่เอาคำพูดพี่เขามาพูดสิ โอเค เอ้าเราจะสร้างนี้ไว้ทำเพื่อ บ้าปะวะ ไอ้ห่า ไม่เป็นไรเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวนะ ชึบเอาออกก่อน เอ้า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 ไอ้ห่า ถูกแล้วนี่วะ ชึบ ชึบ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 โอเค ชึบชึบ ชึบโอเค ชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบโอเคนี่คือบ้าน ของเรา แต่ดูเหมือนว่าบ้านของ ไอ เดี๋ยววะไอลูกสวยกับเราเยอะเลย คบเพลิงเอาคบเพลิง ไอชิ เอ้า นั่งผิดอัน นี่ นี่ต้องอันนี้สิ ไอเอาภาษาอะไรวะเนี่ย โฮมจิวเอ้ยจุด โอเค นี่นะครับก็คือบ้านเรานะครับ โอเคเสร็จแล้วเรากลับไปบ้านก่อนแล้วเราก็จะตัดฉาก โอ้ดีบ้านลุกยังสวยอ่ะ ก็โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็พอสำหรับเท่านี้ก่อน ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับไว้เจอกัน part หน้าบ๊ายบาย สวัสดีลูกโชคดีเอ้าต้นไม้ขึ้นแล้วโอเคบ๊ายบายครับ